Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ รอบนี้เรามาทดสอบการตัดต่อคลิปด้วยการใช้แอป InShot นะครับ เนี่ยต้องมานั่งหาแอปที่เราจะบันทึกเสียงได้โดยที่มีการตัดเสียงรบกวนนะครับ คลิปที่แล้วไม่มีการตัดเสียงรบกวนนะทุกคน เพราะว่าแอปนั้นมันไม่มีการตัดเสียงรบกวน <laughs> อันนี้ผมก็เลยมาลอง test ที่แอปนี้ดูบ้างครับว่าแอปนี้จะใช้ได้ไหมก็วันนี้อาจจะลงหลายคลิปหน่อยเพราะว่ามา test นะครับในตัวของแอป แต่ถ้าสมมติมันไม่มีแอปไหนที่มันโอเคแล้วก็อาจจะกลับไป CapCut แล้วก็จ่ายรายเดือนรายปีรายชีพเอาเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านทุ่งทูน่านะทุกคน บางทีเราก็อัดคลิปกระปิดกระปอยอ่ะมันคลิปยาวบ้างคลิปสั้นบ้างนะครับ แต่แอปนี้มันไม่มีบอกนะว่าเราจะทำคลิปเสร็จตอนไหน มันแต่ละคลิปมันก็มีจุดดีจุดเด่นไม่ใช่แต่ละคลิปสิแต่ละแอปนะ มันก็จะมีจุดดีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะครับ ทุ่งทูน่ารู้สึกว่าจะเล่นง่าย แบบนี้ก็จบไวละสิ <laughs> ชัยชนะเรียบร้อยครับทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะมีตัดเสียงรบกวนหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนครับ พอดีเราต้องอัดคลิปนะ มาต่อกันที่ด่านทุ่งปูครับ จะมีปูหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าแค่ชื่อด่านเฉยๆนะ เซตแมวก็เซตนี้ครับ ผมเอาแมวโจรเข้ามาเล่นเฉยๆนะ เพราะว่าลืมเอาออกครับ ผมไปเล่นด่านเก่าๆมาไง เพื่อแบบเก็บค่าประสบการณ์อะค่า XP อะแล้วก็ลืมเอาออก <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยเอาเข้า เอ้ย เราค่อยเอาออกก็ได้นะ สำหรับแมวอะไรนะ แมวโจรครับ พอดีช่วงนี้เราต้องมาเทสแอปนี่แหละนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยด้วยนะ พอดีว่าต้องมานั่งหาแอปที่มันสามารถตัดเสียงรบกวนได้ที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะด่านทุ่งปูนะ แต่ไม่มีปูสักตัวนะ <laughs> ใครก็ตั้งชื่อนะ โอเคชนะแล้วครับทุกคน ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะลองแอปอื่นๆไปด้วยนะครับ ใครชอบเกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้นานๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
โทษเกมทำไม เกมมันไม่ได้ผิดทำไมเวล มีคนทำผิดชอบไปโทษเกมกันโทษเกมทำไมมันก็อยู่ที่เดิมของมัน ทำไมมีแต่คนโทษเกม